ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD_GaMer วันนี้คุณอยู่กับผม Soul Dream นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม Cry of Fear นะครับผม อ่า เรามาไม่มาตัวอะไรฮะ กด New Game นะครับสำหรับผมก็ต้องเป็น Medium แล้วนะฮะ สำหรับเกมนี้ผมก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ผมก็ได้เล่นไปประมาณสองรอบนะครับ แต่ว่าแค่ช่วงต้นๆครับ ยังไม่ได้จบ chapter แรกเลยครับ เพราะมีปัญหาเนื่องจากเกมหลุดนะฮะ Introduction นะครับ
I've always felt alone.
ฉันรู้สึกแบบอยู่คนเดียวตลอดเวลา
My whole life.
ตลอดชีวิตของฉัน
For as long as I can remember.
เท่าที่ฉันจำได้
I don't know if I
ฉันไม่รู้
like it
ถ้ามันเหมือนมัน
or if I'm just used to it.
หรือถ้าแค่ฉัน
But I do know this.
เคยใช้มัน แต่ว่าฉันรู้นี่
Being alone does things to you.
อยู่คน เดียวตลอดเวลา และรู้สึกแย่
Feeling shit, bitter and angry all the time, just
และโกรธตลอดเวลา มันแค่กลืนกินคุณอ่ะ
it's away at you.
เออ ผมก็แปลได้ประมาณนี้นะครับ ผมผมก็ไม่เก่งพวกศัพท์ภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็จะเป็น intro ของเกมนะครับ ซึ่งจะเป็นฉากต่างๆในเมืองของในเกมนะครับ แล้วก็จะเป็นบอกถึงชื่อผู้สร้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขอตัดไปเลย ก็สำหรับฉากแรกนะครับ ผมก็จะมีเราก็จะมีกล้องถ่ายรูปอยู่อันนึงนะครับผม เราก็จะอยู่ในห้องที่เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่แบบมีเตียงพังๆนะครับ แล้วมีโปสเตอร์ Half-Life สอง นะครับ เท่าที่ผมมองเห็นได้ แล้วนาฬิกาตอนนี้ในเกมก็ประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ ไม่ใช่ครับ เที่ยงคืนห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าเอาไปเป๊ะก็ประมาณห้าสิบเอ็ดนะ เอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบหก อ่า ห้าสิบหกผมก็พูดผิดไปนิดนึงนะฮะ ขออภัยด้วย แหม ไม่ได้เลย อันนี้ก็มีโปสเตอร์ของเด็กจวนสองครับ ไม่ใช่ฮะ เอาละครับ ไปภารกิจแรกของเราก็จะเป็นถ่ายรูปไปตรงกากบาท แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งฉากนี้ก็จะมืดมากเลยนะ ผมก็สำหรับใครที่หลงแล้วก็หลงเลยนะครับ อ่า เราก็ทำได้แค่แบบเดินไปเรื่อยๆไปตรงจุดกากบาทนะครับ X-Men ไม่ใช่นะฮะ เราก็ทำการถ่ายรูปแล้วมีศพนะฮะ <laughs> ซึ่งคือสภาพผมตอนนี้ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เพราะว่าผมผ่านมันมาสองรอบแล้ว และเป็นอะไรที่เซ็งมากเลยครับสำหรับเกมค้างแล้วก็หลุดไปเลยนะฮะ แล้วก็ลงไปครับ อ่าลงดิ ไม่ลงอีก เอาเออ จะขึ้นอย่างเดียวไม่ลง ไปแล้วครับ เดินเข้าประตูไป ข้างบนมีอะไร ไม่มีอะไร ปึ๊บ มีคนแขวนคอตายนะครับ อ่า ผมก็เห็นตรงนี้มาประมาณสาม แล้วเป็นรอบที่สามได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมจะไปยังไงต่อนะฮะ อ่า หลังจากไหลลื่นมาได้สักพักหนึ่งนะฮะ อ่า ตรงนี้ข้างล่าง อุ้ย ก็เป็นหน้าต่างกระจกนะฮะ ตรงนี้เราก็กระโดดและนั่งนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากลำบากมากฮะ อ่า แล้วเราก็เข้ามาได้ยัง เข้ามาได้แล้วนะฮะ อ่า เป็นประตูนะฮะ ปึ๊บ เป็นเงาตัวเราในกระจกนะครับ แล้วก็ทุบกระจกแตกไปนะฮะ อ่า ถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นตัวอักษรนะฮะ อืม มีอะไรอยู่ในหน้าต่างนะครับ เป็นประตูก็เปิดมา เอ้ย ข้างๆมีอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ อ่า เราก็เดินเข้าประตูไป เดินไปที่กากบาท กดไป ปึ๊บ เป็นประตูนะครับ แล้วก็เดินไปที่จุดเล็กๆนั่นนะครับ แล้วเราก็จะพบกับอะไรบางอย่างนะครับ เป็นพลังงานขนาดยักษ์นะฮะ โอ้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเห็นแล้วขนลุกอยู่เลยนะครับผม ซึ่งแถบสีน้ำเงินคือแถบ stamina นะครับผม เราก็จะมาฟื้นอยู่ในตอกแคบๆแห่งหนึ่งข้างตึกนะ แล้วก็มีเสียงของวิดวีดนี่ใช่นกหวีดไหมไม่ใช่นะฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Did I get here?
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ปี๊ดปี๊ดเป็นเสียงโทรศัพท์นะฮะ กิ๊ก ฮึโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอยู่ที่นี่ แต่มันก็ทำงานได้ดีนะฮะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ผมแปลไม่ทัน เราก็จะมีมีดอยู่ในมือครับ chapter หนึ่งนะครับ Lost in a City นะครับ สูญหายในเมืองนะฮะ หมายถึงตัวเรานะครับ สูญหายที่อยู่ในเมือง ก็เรากดเช็คปุ่มนะครับ กดแท็บไป มีโทรศัพท์นะฮะ กดเอาไว้ที่สล็อตวันได้นะฮะ คือนี้คือเป็นถือสองมือนะฮะ คือไม่รู้จะเปลี่ยนได้ยังไงนะฮะ พอกดแท็บอีกทีนะฮะ ปล่อยไว้ครับ กดผิดแล้วเดี๋ยวมันก็จะบอกวิธีเองนะฮะ กดเป็นเปิดไฟฉายได้นะฮะ ลูกอยู่ที่ไหนอ่ะ มาที่บ้านเร็วๆด้วย ถ้าเป็นไปได้นะ มันมืดมากเลยครับ เป็น เป็นอีเมลจากแม่นะฮะ เอ้ย เป็นข้อความจากแม่นะฮะ ที่ตามให้ลูกกลับบ้านนะครับ กดแท็บเพื่อดูของนะครับผม อย่างที่ผมได้กดไปเมื่อกี้ ก็คุณสามารถ drop ของ แล้วก็สามารถใช้ของ แล้วก็แปล ผสมของได้นะ ฮะ อะไรน่ะ ผมก็ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเห็นจะเห็นเป็นเงาดำๆนะฮะ คือรอบที่แล้วผมเล่นไป ผมก็เห็นเป็น เงาคนดำๆวิ่งไปนะฮะ ก็ที่พูดที่ภาษาอังกฤษที่บอกอย่างนี้คือแบบเกี่ยวกับเรื่อง stamina นะฮะ ถ้ากดวิ่ง stamina ก็จะลดตามปกตินะฮะ ถ้าเราอยู่ช้าๆก็จะมี มี มีแบบอะไร stamina เพิ่มขึ้น อันนี้ภารกิจคือเขาให้หาโค้ด password นะครับ เพื่อจะมาเปิดประตูไว้ตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีโค้ดหรือ password อะไรนะฮะ ก็เราก็จะทำการเดินไปที่ประตูนี้นะครับ กด B เพื่อดู Objective นะฮะ Find code to padlock นะฮะ กด E เพื่อเปิดประตูนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น วันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะครับ ส่วน ก็สำหรับบางคนที่ไปเล่นแล้วก็คงจะสนุกนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบสองวันที่ผ่านมานี่ยังไม่ได้ออกไปเล่นนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ออกไปเล่นสักหน่อยนะครับวันสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมน่าจะเล่นเสร็จแล้วผมก็อาจจะออกไปนะฮะ ก็รอมันโหลดสักครู่นะฮะ ซึ่งมาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้จะ ค้างแล้วก็หลุดอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่มั่นใจเลยจริงๆนะฮะ เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ ผมก็จะขอตัดไปสักครู่นะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วเพราะดูท่าจะโหลดนานนะ อ่านะครับ ก็เอาเป็นว่าเกมมันค้างแล้วก็หลุดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับ part นี้ผมก็จะตัดไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ part หน้าถ้าเกิดผมหาวิธีแก้เมื่อไหร่ผมก็จะเอามาลงเร็วๆนี้นะครับ ส่วน คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับ ก็โปรดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ